สวัสดียามเช้าจ้ะพี่น้อง เช้านี้ก็คือสิบ่ได้ไปหาอยู่หากินทางใดแล้วจ้ะ เอาหิน เพื่อนว่าหินภูเขาเนาะ สติ๊กสั่งหินภูเขามาลงอ้อมเฮือนจ้ะ ก็สิพากันโรยละบัดนี้ เพราะว่าเฮาเอาดินเข้าเฮาย่านมันเปื้อน เวลาเฮาย่าง เวลาเอารถเข้าอะไรก็ว่าไป เฮาก็เลยต้องเอาดิน เอาเอาขี้หินเนาะ หินภูเขามาโรยจ้ะ เพื่อกันเปื้อนหั่นแหละ หน้าฝนเนี่ยโอ้ยย่างบ่ได้เลยเด้อ ถ้าบ่เอาหินโรย เช้านี้ก็เลย พาอยู่กินอยู่เฮือนจ้ะ แล้วก็สิพานี่แหละ ยายดินอ้อมเฮือนมาเด้อ มาซอยบ่าวเคนสาวติ๊กเด้อ ไผอยู่ใกล้ว่างๆเด้อ ค่าแรงขั้นต่ำพะนะ <laughs> มาซอยโรยหินแน่ นี่เช้านี้สาวติ๊กสิแกงกะทิ แกงขี้เหล็ก แต่ว่าแกงแบบแกงกะทิจ้ะ ก่อนหน้าสาวติ๊กเอาเครื่องแกงกะทิมาผัดกับกะทิ ใส่กะปิ แล้วก็เอาหมูสับ มาลวนใส่จ้ะ แกงกะทิ นี่จ้ะ ขี้เหล็กที่เราหามาเมื่อวานสติ๊กต้มไว้เลย เดี๋ยวสติ๊กเอาไปตำก่อน ต้มสองน้ำจ้ะเมื่อวานนี้ นี่ดิต้มเลย ปั้นแล้วก็จะได้ประมาณสัก นี่แหละ หนึ่งกำมือหรือปั้นนึ่งพอดีแซ่บแกงสำนี่ นี่จ้ะ ปั้นออก ปั้นน้ำออกแล้วก็เอาไปตำ บางคนเพิ่นก็บ่ตำจ้ะเพิ่นแกงเป็นใบเลยแล้วแต่มักเนาะ ส่วนตัวสติ๊กมักตำ อ่ะสติ๊กตำก่อนจ้ะ แกงสุกเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ้า แกงกะทิ ขี้เหล็กแกง นี่จ้ะ ใส่หมูสับ ใบมะกรูดสติ๊กซอยโรยลง บ่ใส่เป็นใบมันสิเขี่ยออก ต้องซอย ถึงจะกิน อย่างนี้ มันมันจ้ะ แทบสิบ่ขมเลยสติ๊กต้มสองน้ำ ขมนิดนิด โอ้ย แต่แซ่บขนาดเลย เดี๋ยวไปเอิ้นบ่าวเคนมากินข้าวเช้าก็จ้ะ บ่าวเคนกินข้าว <laughs> เฮาสิปรับเป็นเอาเอาดินออกจักหน่อยจ้ะแล้วเฮาสิเทตามที่เฮาปรับไว้ ที่เหลือเราค่อยโรยรอบๆนะบ่าวเคนเนาะตรงที่เฮาปรับไว้เนี่ยเฮาสิเทหนาแน่ เพราะว่าไอ้เวลาน้ำฝนมามันสิ ตกลงมา มันต้องใช้ขี้หินนี่หนาๆจ้ะมันจังกระเด็น ขี้ดินจังบ่กระเด็นขึ้น ส่วนรอบๆเฮาสิเทบางๆนี่บ่าวเคนก็สิแต่งรอบๆนี้เวลาเฮาหั่นเฮาก็โรยรอบๆตามที่แต่งไว้ มากินข้าว กองทัพกองทัพต้องเดินด้วยท้องเก้าโมงกว่าแล้ว กินแล้วเราค่อยไปซอยกันเอ็ดต่อ ท้องห้องกอกกอกแล้วเด้ ก่อนหน้าหันพื้น ไอ้ข้างบนเฮานี่ พื้นปูนเฮานี่กับข้างล่างนี่ค่ะมันมันคนละระดับกันเลยเฮาเอาดินใส่ แทบสิเสมอกันแล้วจ้ะ บ่าวเคนล้างไม้ล้างมือแล้วก็มากินข้าวแบบนี้ มาพี่น้องจ๋าวันนี้กินข้าวสวยนี่ข้าวหลุม แล้วก็อีกหนึ่งเมนูจ้ะทำให้น้องอนาตั้งแต่เช้า มื้อนี้ก็เป็นมื้อสอบหนึ่งวัน ผัดเออผักกะหล่ำที่เขาปลูกเองจะนี่ใส่หมูสับ
สำหรับ
ผักกะหล่ำกรอบกรอบ
อืม
มื้อนี้เป็นสอบเขาเอิ้นว่าสอบอย่างนะสอบปลายภาคสอบเลื่อนสั้นไหมเนี่ย
สอบไปภาค สอบไปภาค
สอบปิดเทอมเลยพี่น้อง
สอบไปภาคมื้อแรก
มื้อแรกสอบจังมื้อแบบนี้
สามสี่วันนี้แหละ
อืมสอบแบบกับปิดเทอมเลยเนาะ ชิมแกงกะทิแน่ แล้วค่อยไปผัดผัก เติมพลังก่อน แล้วค่อยลุยเวียก แล้วก่อนหน้านะก็เอ็ดเวียกเฮือนจ้ะ ล้างถ้วยล้างจาน กวาดบ้านถูบ้าน พอหน้านี่หน้าแล้วมันจะเป็นฝุ่นเนาะ
อืม
อืม จะบอก ขมเนี่ย
บอก
<laughs> ต้มสองน้ำ น้ำแบบไม่ได้นานเลยนึกว่ามันสิสิบจืดปานนี้ แซ่บขนาดเลย ตอนแรกว่าสิ ไปแหย่ไข่มดแดงมาแกงแต่ว่าเดือดเห็นหมูสับเดือดเห็นกะทิ นี่แหละบ่ต้องแกงแบบ ลาวๆเฮาดอกจัดเมนูนี้ให้บอกเคนเลยไม่ได้กินนานเลยได้เนาะ
นานเลย
แกงกะทิ แกงขี้เหล็กแต่ว่าถ้าแกงกะทิเห็นกินบ่อยเขาเคนทำ กินบ่อยแต่ว่าแกงขี้เหล็กเนี่ยฮะเป็นแบบ กะทิเนี่ยฮะนี่แหละในรอบปี
อืม อืม
อืม อืม ตอนสติ๊กหั่นหั่นตกใจเลยความกรอบของมันแบบคือปั้วเลยนะ เอามีดจิ้มเข้าไปในกระหล่ำมันแตกเล่าแบบปั้วแล้วก็หั่นชั่วชั่วชั่วเสียงกรอบ ปลูกเองเนาะ
มันกรอบ อืมของนอกเริ่มมีลมมาแล้ว
อืม ลมรถเอ็ดเวียดกันเลยบ่ฮ้อน อืม ครับ ตีรางไว้แล้วก็สิไปตามลุงมาซ้อย จ้างเพิ่น
คนดู
มันสามตันอยู่พี่น้องบ่ไหวเดี๋ยวเอลเคสอีก อย่างมาก็แค่ตีอ้อมเฮือนแล้วก็ซ้อยกันเนาะ จะเอาลุงคนเลยมาซ้อยค่ะใส่บุ้งกีแล้วก็โรยโรยโรย อ้อมเฮือน สามตันนั่นก็คือสามพันกิโลตันละเก้าร้อย แต่ละพื้นที่ราคาย่อมบ่คือกันเนาะ
นั่นแหละ
บางพื้นที่เป็นขายเป็นรถบางพื้นที่เป็นขายเป็นคิวเป็นตันก็ว่าไป บ้านที่เพิ่นเป็นตันเป็นขายเป็นตัน ตันละเก้าร้อยแต่ถ้าอยากได้ถือกว่านี้ต้องในเมืองแต่ว่าเพิ่นต้องเอาสิบตันขึ้นเพิ่นจะมาส่งเนาะอันนี้ตันสองตันเพิ่นก็มาส่งซื้ออยู่ในไอ้อำเภอเนี่ยจ้ะโพนสวรรค์นี่แหละ ถ้าอยากได้หลายต้องไปสั่งในเมืองในเมืองนครของตัวจังหวัดของในเมืองในเมืองที่ว่าเนี่ย
ผมเบอร์ใส่หลาย
นะ จะมีพี่ก็เอามาโรยหน้าบ้านช่วงถนนรถที่เขาเล่นขึ้นลงค่ะจ้ะแต่เขาเอารอบบ้านก่อนเนาะ
รอบบ้านก่อนเนาะ
ทำถนนได้ง่ายกว่า เบิ้ลได้นะ แซ่บขนาดเลย หรือเป็นนานๆได้กินแกงกะทิขี้เหล็ก อืม มันมันมัน ขมแทบสิบ่มี มันแค่ต้องแกงใส่หอยแล้วบอกเห็นแล้วไหมเนี่ย
อืม จู
หัวจุ แค่เอาหัวจักหน่อยนะ แล้วก็บ่หัวแน่เอามาใส่ มือใหม่ไปเอาอีกขี้เหล็กนี่ แซ่บ
มันอ่อนน้ำพอดี
นะ เดี๋ยวมันสิแก่เบิดแล้วไม่ได้กินอีกได้หันเนาะ รออีกได้หัน มันเป็นยาพวกนี้เนี่ย มันทำให้ ระบบขับถ่ายดี ทำให้เราเวลานอนนะหลับลึกเหมือนเรา แกงขี้เหล็กนี่ค่ะ ฮะ บอกเคนมีเบิ้ลบอก
เดี๋ยวกินเนี่ย
เดี๋ยวขอโตกินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องไปเอ็ดเวียกบัดนี้ค่ะมาเด้อผู้ใดอยู่ใกล้มาซอยบอกเคนสาวติ๊กเนี่ยเด้อจ้ะ น้ำกินกิน ใส่แห้งหลายอยู่ได หลังจากที่เราปรับดิน เราก็เอาหินมาโรยจ้ะนี่สติ๊กสิโรยออกจาก พื้นปูนนี่ น้อยนึง ประมาณ ห้าสิบเซนได้บ่เบาเคน ที่เราเอาออกจากพื้นปูนนี่ ประมาณห้าสิบเซนเนาะ พื้นปูนนี่เมตรนึง นี่จ้ะ เวลาฝนตกมามันจะบ่ต้องถือขี้ดินกระเด็นเข้าไปกำแพง เฮือนเฮาเต็มๆหั่นนะ นี่ก็รดน้ำมันมีกระเด็นอยู่จ้ะดิจุดๆอยู่สติ๊กค่อยล้างค่อยเอาผ้ามาลูบ จ้ะนี่แหละ เทรอบเฮือนให้ได้แบบนี้ก่อนถ้าเหลือแล้วเราค่อยโรยรอบนอกจ้ะ ถ้าบ่เหลือก็เราค่อยสั่งมาใหม่ ถ้าบ่เหลือว่าซั่นถ้าบ่พอเราค่อยสั่งมาใหม่ นี่ ก็สิเลาะเอ็ดแบบนี้อ้อมเฮือนเลยจ้ะ ลองเบิ่งลองเบิ่ง โอ้ยลมแฮงเนาะ ลมเย็นลมเย็น สติ๊กก็ใส่บุญกีเด้อนี่เด้อ ซอยกันเด้อจ้ะมาจับกล้องถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อนจะหน่อยเพราะว่าสติ๊กใส่แต่เบาเคน สี่นิ้วสติ๊กหั่นบ่เอ็ดหยังว่าสิว่า อ้วนเป็นหมูแล้วเขาว่า เอ็ดพี่น้องไผสิให้เอ็ดผู้เดียว มีผัวผู้เดียวก็แพงเพิ่นอยู่บ่ใส่วิ ดอก ในคลิปหาสี่นิ้วก็เพราะบางอย่างบ่เคนบ่จักหั่นนะเฮาก็บอกบ่เคนได้แบบนั้นแบบนี้ ว่าบางอย่างบ่เคนเพิ่นก็เอ็ดบ่เป็นเด้ บ่เคยเอ็ดเพิ่นก็เอ็ดบ่เป็นเลยได้สติ๊กนี่สติ๊กเคยเอ็ดได้ประสบการณ์สติ๊กหลายกว่าสติ๊กเกิดก่อนบ่เคนหั่นนะก็เลยอยากสี่นิ้วน้อยนึง <laughs> นี่แหละช่วยกันเอ็ดจ้ะ ข้างหลังก็สิเทหนาๆข้างหน้าก็บ่เชิงว่าหนาแห้ง ตรงไหนรับน้ำหลายๆเฮาก็เบิ่งเอาเฮาก็เทให้หนาๆแน่เพราะว่าเวลาน้ำโอ้เพิ่นว่าหอน้ำเซาะหินไม่ได้ธรรมดาเด้ แรงน้ำนี่ค่ะ เอาบัดนี้ก็ ลาพี่น้องเลยเนาะบ่าวเคนเนาะ
ครับ
เช้านี่ก็บ่มีหยังหลายจ้ะพาแกงขี้เหล็กแล้วก็พามาเอ็ดเวียกนี่แหละ แล้วเวียกค่อยว่ากันใหม่ไปทางใดก็ได้เนาะ
เรียกซะก่อนมื้อนี้นะ
จ้า
เอาครับคลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า